ข้างในครับ ตรงนี้เป็นห้องนอน ติดกระจกแบบนี้สวยนะครับ ก็เลื่อนเสร็จแล้ว แต่ยังไม่เสร็จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นห้องครัวเนาะ
ครับผม
นะครับฝั่งฝั่งไว้แต่ยังเคาน์เตอร์ยังไม่ทำ
ห้องครัว
โล่งมันโล่งมันสะอาดตานะ เพราะติดกระจกมันสะอาดตามันโล่ง นี่ห้องน้ำกำลังทำยังรกอยู่ เป็นสามห้องอันนี้เป็นห้องห้องนอนห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองกว้างนะครับประมาณสี่เมตรสี่เมตรคูณสี่เมตร ก็จะเน้นกระจกครับแบบนี้มัน จะโล่งๆไปดูห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่นี่ใหญ่มากครับ มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำเขาก็สวยนะ เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดีย หรือใครอยากจะเอาไป ทำเป็นบ้านตัวเองก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์หน่อยนะครับผม